สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาเบิ่งอาจารย์ใบครับผม โอ้ย มื้อนี้เป็นงานเหมาครับผม อาจารย์ใบพาลุยทางดงเลยครับมื้อนี้ ถมสระครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ นาคุณพ่อนี่เพิ่นมีหนองสระอยู่กลางไฮ่นา แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นจะต้องการถมครับผม มันพอกระเทินนะครับผม เฮ็ดนาก็มันพอกระเทิน โอ้ ใจเย็น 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 เฮ็ดนาก็มันพอกระเทิน เพราะว่ามันอยู่กลาง เวลารถเกี่ยว หรือว่ารถไถมา เฮามาไถมาเกี่ยวจั่งซี้ โอ้ย พอแต่ได้แล่นอ้อมนะครับผม มันพอกระเทิน คุณพ่อก็เลยสั่งให้เพิ่นผู้ใบนี่ถมถิ่มเลยเด้อครับนี่ ถมเลยครับมื้อนี้ ถมเลย เป็นงานเหมาครับผม ถมสระครับมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันเบิ่งครับผม คลิปนี้ว่าเพิ่นผู้ใบสิใช้เวลาดนบ่ครับผมนี่ รู้สึกว่ากำลังสิลงหางรอบแรกครับผมนี่ ลงหางไปรอบแรก หนองสระก็อยู่ประมาณนี้ครับผม โอ้ ใหญ่เติบอยู่เลยครับ ใหญ่เติบอยู่ อู้ เสียงมันคือห่าวแต่เช้าแท้อาจารย์เอ้ย โอ้ โอ้โห ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งเทื่อละ ลองกับรถไถฟอร์ด ประเภทงานดันหรือว่างานไถต้องยกให้เขาเลยเด้อครับนี่ ต้องยกให้รถไถฟอร์ดเลย เพราะว่าหน้าดินขนาดนี้นี่กำลังดันม่วนครับผมนี่ กำลังดันดีครับผมนี่ ดินก็บ่ออกข้างปานใดเด้อครับ <coughs> ดินมันก็บ่ออกข้าง อู้ เพราะว่าเบิ่งระบบการดันของอาจารย์ใบเลยครับนี่ โอ้ เอา ห้อมเข้าเรื่อยๆแล้วครับผม ห้อมเข้าเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเฮาดันมา ดันมา เดี๋ยวเพิ่นผู้ใบก็สิดันมากองไว้ กองไว้ กองไว้ครับผม นี่ล่ะ อยู่ในบริเวณขอบสระนี่ บัดนี้ค่อยโตะ โตะ โตะมาเรื่อยๆ บัดนี้ไหลลงไปเลยครับผม โอ้ย เบิ่งระบบเสียงนะครับผม อู้ เอิบ โอ้ย ไป ห้อมเข้าเรื่อยๆครับ ห้อมเข้าเรื่อยๆ เอาละ รู้สึกว่า ความไกลของไหล่ดินนี่ก็ประมาณจัก โอ้ พู้นล่ะครับ ประมาณ 20 ถึง 30 เมตรครับผม ก็สิได้ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ แล้วนาคุณพ่อเพิ่นก็สิได้เข้าหลายกว่าเก่านะครับ ปีนี้ เพราะว่าหน้าดินอาจารย์ใบก็สิไล่ลงมาถมสระเบิดเลยครับผมนี่ ไล่ลงมาถมสระเบิดเลย โอ้ย นี่ หนองเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ถามว่าใหญ่บ่ ก็บ่ใหญ่แฮงครับผม แต่ว่ามันเลิก มันเลิก มันเลิก คุณผู้ใบได้ตั้งลำมาประมาณ 30 เมตรครับผม โอ้โห อัดมาเต็มใบมีดเลยครับ มาเลย โอ้ย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ตัว หน้าดินนี่บ่ต้องย้านหล่มครับ มื้อนี้บ่ต้องย้าน เพราะว่าดินเกณฑ์ครับ มันเป็นนานูนครับผม เป็นนานูน มันเป็นนาสูงนำแน่ครับ นาอยู่เทิงดงไปเลยครับนี่ โอ้ย มาเลย ไล่ ไล่ ไล่มาเรื่อยๆ ครับผม ไล่มาเรื่อย อัดลงไปเลยครับ โอ้โห โอ้ แน่นอน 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 สุดยอดของเขาอีหลีครับ รถไถฟอร์ด <coughs> ถ้า FC สนใจรถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ อยู่ทางอู่อาจารย์สุรชาติเพิ่นได้มีไว้จำหน่ายครับผม บ่ว่าสิเป็นรถ 6,600 รุ่น 6,010 ก็มีครับ รถ 5,000 ก็มีครับผม ราคาถูกครับผม ราคาตามใจลูกค้า ลูกค้ามีงบเท่าใดสั่งเลยครับผม โอ้ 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 มีน้ำอยู่นิดนึงครับผมนี่ มีน้ำอยู่หน่อยนึงครับ เอ้ย เพิ่นได้ โอ้ย จักหน่อยนี่ คันเต็มนี่ก็สิงามเลยเด้อบาดนี้ งามเลยนะครับนี่ คันเต็มนี่งามเลยนี่ แล้วกวาดหามๆ นี่เว้ย สุดยอดเลยนะครับ อึ๊บ เอ้ย ลองเบิ่งติล่ะ
แต่แม่นมีสองล้อนี่ได้ประมาณ 30 โลอยู่เด้อ เดี๋ยวว่า 30 โล 30 รถไปแล้ว 30 กว่าๆไปแล้ว
คุณพ่อเฮาเพิ่นก็มา
เต็มนา
ตรวจงานครับผมเจ้าของนาเพิ่นโอ้ยเพิ่น พอใจหลายครับผม เพิ่นพอใจหลาย ระบบการ ปรับหน้าสิ สุดยอดของเขาดีนะครับรถไถฟอร์ดนี่คือจังอาจารย์ใบเพิ่น ไล่ให้ที่ผ่านๆมาที่ว่าเพิ่นใช้บริการรถไถฟอร์ดที่เพิ่นก็ พอใจหลายครับผมเพราะว่าเห็นผลงานแล้วหรือว่า <coughs> นาใดก็สร้างครับผมในเขตอำเภอวังหินนี่ เพิ่นเห็นผลงานแล้ว เห็นผลงานรถไถฟอร์ดครับผมโอ้ยเพิ่นพอใจว่าเถาะ พอใจครับผม โอ้ <coughs> ผู้ใดกำลังมองหารถไถฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ ทางอู่อาจารย์สุรชาติเพิ่นก็ มีไว้ จำหน่ายครับผม โอ้ อึบ ระวังระวังระวัง ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ อ้นขึ้นเรื่อยๆครับอ้นขึ้นเรื่อยๆ อ้นคือขวยตูนนี่ พี่น้องรู้จักขวยตูนบ่ อ้นขึ้นมาเรื่อยๆครับผม โอ้ ขนาดแค่ลงหางเธอเดียวนะครับนี่ โอ้โห ดันดังผุนมาผีเนี่ยนะผีมันเนี่ยโว้ย นี่ก็
ก่อนหน้านั้นเราใส่รถไถ ไม่เห็นก่อนเลยได้นานี่ เบิด19,000
โอ้3 20,000เนาะ
รถไถสองคันในเฮ็ดนี่
เอ้ย
50กับ51
โอ้ย แต่ว่ารถไถฟอร์ดเฮานี่บ่ต้องไปสองไปสามครับผมสายเดียวซุมือครับผม บ่มี มาคันเดียวซุมือครับ สายเดียวซุมือเลย โอ้ ปวด ขนาดกวดมาซะนี่นะครับนี่ โอ้เพิ่นผู้ใบนี่ลายดินนี่แน่นอนของเขาอีดีเด้อครับ โอ้โห มาเลยมาเลยมาเลย เต็มที่เลย อัดเต็มที่เลยเฮามื้อนี้ ประเภทไล่ดินนี่บ่ต้องห่วงครับผม อัดดินมาเต็มใบมีดเลยครับผม จวดเป็นจวดครับ รถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ มาเลย เสียงนี่ดุเดือดขนาดครับผม ว้าย หูดเป็นหูดครับผม งานแยงๆ ที่อาจารย์ใบนี่มักแฮงครับผมนี่ มักแฮง งานดันแบบมีตอแหน่จักหน่อยหนึ่ง ใส่เลยล่ะ ปักปักปักเลยล่ะเพิ่น ของชอบของมักเพิ่นตัวครับผม อาจารย์ใบเฮา โอ้ เอาให้นาคุณพ่อเพิ่นงามๆ เด้ออาจารย์ใบเด้อ โอ้ย มาเลย โอ้ เบิ่งโลดครับ ผลงานเฮามื้อนี้ โอ้ย เสียงนี่อลังการงานสร้างครับผม มา ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว โอ้ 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 นี่ครับ วิธีถมสระของอาจารย์ใบก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ